สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ ตัวใหม่ แกะกล่องเลยนะครับผมคันนี้ รถคันนี้เป็นรถของเสี่ยแม็ก บ้านโนนพยอม ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม คันนี้ก็ ติดตั้งเกลียวดัน แล้วก็ทำตู้เบานะครับผม แล้วก็ทดสเตอร์ เป็นรถของเสี่ยแม็ก บอกว่า จะจัดก่อนลงนาปี นี่ครับผม เกลียวดันหนึ่งร้อยแปด ตัวใหม่ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับผม ยังไม่ได้ใช้งานเลย ครับผม อันนี้ก็ส่วนของตู้เบาแล้วก็เอาฝาลงมาทำใหม่นะครับผม ก็จะมีการตัดนิ้วเพิ่มเพื่อให้ มันเบาขึ้นนะครับผม เพราะเป็นรถใหม่ค่อนข้าง เป็นรถใหม่ด้วย นะครับ เดี๋ยวติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทดสอบในระบบของเกลียวดันกันนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ติดตั้งเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมารอชมกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่ติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ จะมาทำการทดสอบระบบเกลียวดันกันนะครับผม ช่างอมรกำลังทดสอบ อันนี้เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยแปด ตัวใหม่แกะกล่องนะครับผม โซ่คอลำเลียงใหญ่พอสมควร การติดตั้งก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผม ครับผม ลืมนะครับผมสนใจติดต่องานโทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกสองหก สามสองสามสอง เบอร์เจนวรัตน์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ